แล้วมีคนนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 13 คน กุ้งมี 4 ตัวเราจะใช้ 4 คน 1 ตัวเราจะเป็น talent <laughs> เขาบอกแนะนำให้กินอันนี้อะไรนะมันหัวนกมันหัวนก
หัวมันขี้หนู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ที่นี่มีแต่คนอายุต่ำกว่า 25 ใช่ไหมคะ เขาเรียกกันว่าตัวแม่ มีใครอยากเป็นแม่อ่ะ ถ้าฉันต้องเดินเป็นคนเดินจากไป ภูเก็ตเว้ย เธอตอนนี้ฉันอยู่ภูเก็ตมึงตั้งแต่ต้นปีอยู่ภูเก็ตกี่รอบอะเนี่ย
18
มึงเยอะมากแต่ร้านเนี้ยชื่อร้านว่าเรือนไม้ชายน้ำมึงอาจจะแปลกตาเพราะปกติกูจะไปผับแล้วก็ไปร้านยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มใช่ไหมนี่จ้ะ วันนี้กูร้านอาหารวันนี้ทีมฉันไม่ได้กินข้าวกล่อง <laughs> ข้าวกล่องแล้วมีคนนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 13 คนกุ้งมี 4 ตัวเราจะใช้ 4 คน 1 ตัวเราจะเป็น talent <laughs> ขออนุญาตแบบเป็นเขาเรียกว่าไงนะนักรีวิวอาหารเอ็มอีแหลกอันนี้เป็นอีลมนะคะหอยนางรมเขาบอกกินหอยนางรมแล้วเซ็กจัดจริงไหม
มันเพิ่มสมรรถภาพ
ทางไหน
เธอจะแข็ง
จริงเหรอ
ไม่มีวังโห
ใครบอก
มันมี
ลุงเดี๋ยว เอาออกไปก่อนหนูเดี๋ยว พี่สวัสดี
เลยค่ะ
แล้วมึงถ่ายกูทำไม
ฝนตกไม่มาเช็คอินไม่มาสนามบินไม่รับตั้งข้าวปุ๊บโผล่มาปั๊บ อันนี้ก็คือปลาลุยสวนนะคะนี่ก็เป็นกุ้งอันนี้ก็เป็นสไตล์อันนี้เขาบอกแนะนำให้กินอันนี้อะไรนะมันหัวนกมันหัวนก
หัวมันขี้หนู
พี่นก
มันนกมาจากไหนวะ
หัวมัน
หัวมันขี้หนูอันนี้คือเขาบอกว่ามีเฉพาะในเฉพาะภาคใต้ไหนลอง
มาจากพัทลุง
เราจะลองดูว่าแกงส้มภาคใต้เนี่ย แกงส้มภาคใต้ก็ต้องให้เขายืนหนึ่งเนาะมันแบบ
มันเจ้มจน
มากอ่ะผมเผ็ดเลยอันนี้ปลากดทอดขมิ้นใช่ไหมอันนี้ก็คือต้มกะทิผักเหลียงใช่ป่ะพี่โรจน์ไข่มดแดงด้วยเหรอไข่มดแดงด้วยไหนลองดิ
เฮียนี่
ประกาศด้วย
โอ้ยอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ มึงอันนี้อร่อยมากอันนี้คือของโปรดมากมากของโปรดสุดๆเลยเคยจ้างไอเอ็มไปงมหอยไอเอ็มบอกจะงมให้พี่จะเอากี่โลกูถามมึงเอามาจากไหนวัดคืนนี้เราจะมาลองดูว่าเล่นร้านอาหารครั้งแรกของเราจะเป็นยังไงแล้วเพลงที่เราเตรียมมาเนี่ยวันนี้ซ้อมเพลงใต้มาเลยนะ60 กว่าเพลงเล่นให้ลูกเนียงขึ้นคอกูเลยวันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านว่าบรรยากาศร้านเป็นยังไงร้านที่ไหนพี่ ไม่มีใครรู้อ่ะ เอาเป็นว่า สะพานหินแถวสะพานหินชื่อร้านว่าเรือนไม้ชายน้ำเป็นร้านอาหารที่ปิดประมาณตี 2แล้วก็มีคอนเสิร์ตบ่อยมากแล้วก็มีแบบมีคนมาเที่ยวเป็น feel แบบมานั่ง joy ๆครอบครัวได้กลางคืนก็มีลงมีเหล้าให้อะไรเงี้ยลองมาดูบรรยากาศนี่บรรยากาศ joy สุด เห็นไหม อ่ะตามนั้นเดี๋ยวก็เจอกันขอกินก่อน joy สุดๆ
อ่ะ จริงไหมเนี่ย
เธอต้องดูคลิปนี้ให้จบ เอ็มจะบอกว่าเอ็มมาภูเก็ตมาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยหลายร้านมาก แต่ร้านนี้ถือว่าเป็นเกมวัดดวงกูเลยแบบวัดใจกูเลยเพราะวันนี้เราต้องเล่นเพลงฮิปฮอปในกลุ่มคน 30 ขึ้นไป เขาจะอินกับเราไหม เราจะเป็นยังไงดูสภาพวันนี้ แต่งหน้าโดยกูเองนะคะ วันนี้แบบแบ๊วเลยกลับเป็นแบบ
เอ็มบิวตี้เหรอ
เป็นแบบเป็นพิงกงพิงกี้เป็นแบบว่าชมพูหมดเลย แต่ว่าในร้านก็ดูค่อนข้างที่จะดูเป็นแบบวันนี้มีเพลงใต้มาด้วย วันนี้คลิปนี้ทุกคนต้องสัญญาต้องดูให้จบภูเก็ตถ้าสนุกเจอกันใหม่ ถ้าไม่สนุกเฮ้ยผ่านมาเที่ยว <laughs> เจอกันนะคะ เดี๋ยวไปรอดูวันนี้จะเก็บภาพให้ได้เยอะๆเลย แล้วไปดูบรรยากาศว่าในร้านกูสามารถทำให้คนลุกเต้นได้ไหมถ้าวันนี้กูผ่านร้านนี้ไปได้ ถือว่าเป็นร้านหินเหมือนกันถูกป่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ร้านนี้เขาจะมีศิลปินที่แบบคุณภาพแบบแน่น ๆ มาเลย ถ้าวันนี้กูผ่านร้านนี้ไปได้ ทุกร้านจ้างกูเลยค่ะ จบแค่นั้นเอง I have pussy จบ
โจ อุดบิว
ประดุกประกาย
กูจะลำให้พวกมึงดู
แล้วไป
<laughs> ไปเจอกันกูตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ตื่นเต้นมาก ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนแค่นี้พอ
งาน
แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้ามาแล้วไม่กินเหล้า แดกมากระพงนึ่งมะนาวก็ได้ ที่นี่มีแต่คนอายุต่ำกว่า 25 ใช่ไหมคะ เอ็มสามารถเป็นตัวเองได้ขนาดไหนพี่ เต็มร้อยหรือว่าต้องตอแหลให้พวกพี่สบายใจครับ เต็มร้อยเลยนะ เต็มที่นะ อม ชอบมากที่จะบอกว่ารัก พูดยากพูดลำบากตรงไหน จะพูดได้พูดอย่างนี้ก็ดี มึงทำได้ ให้เราเลยนะ ไม่โกรธเลยนะ ส่งอะไรเยอะแยะเนี่ย อีแก้วเนี้ยหงทอง เพียวสองช็อตเมื่อกี้รีเจนซี่ กูว่ากูก็แม่พอตัว เขาเรียกกันว่าตัวแม่ มีใครอยากเป็นแม่อ่ะ จริงๆแล้วนะคะความรักนะคะ ไม่ได้เกิดเรื่องแค่คนสองคน เรารักผัวใครก็ถือว่าเป็นความรักเหมือนกันค่ะ
หายใจ
ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่ง อย่างนี้ ไอ้นี่ก็ร้องอีนั่นก็เต้นไอ้นั่นก็ตี กูก็แดกเหล้าอยู่นี่แหละ เราอยากจะบอกว่าภูเก็ตเว้ย ภูเก็ตเว้ย โอเคนะ พร้อมนะ พร้อมนะ หมดแก้ว สรุปเป็นนักร้องเหรอ เดี๋ยวค่อยเคลียร์เดี๋ยวขอพี่เดี๋ยวเคลียร์คนชื่อโรดเดี๋ยวเคลียร์ต่างหากเลยกล้องแผ่นคนชื่อโรดหน่อยได้ไหมมึงอันนี้
เคลียร์ทำไม
เดี๋ยวค่อยเคลียร์ดิ
อ๋อ
บอกว่าไงวะ เอ็มร้านอาหาร คนไม่กินเหล้าหรอกคนไม่กินคนไม่เต้นอะไรหรอกมึงกูมองมากเลยฮะสนุกไหมพี่โรดนะ
เดี๋ยว
สนุกนะสนุกไหมอะ
คนมันจอยตั้งแต่เพลงแรก
กูเมาตั้งแต่ยังไม่ถึง10 นาทีเลยอะมึงเมามากเรือนไม้ชายน้ำจะบอกว่าคนอยากคิดว่าร้านอาหารน่ะจะสู้ผับไม่ได้แต่ถ้ามึงมาเรือนไม้ชายน้ำกูเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เหมือนพวกมึงว่าเวลามากินข้าวต้องไปต่อร้านเหล้า100เอาบาทเดียวถ้ามึงจบเรือนไม้ชายน้ำอ่ะมึงไปต่อไหนไม่ได้แล้ว
อาหารอร่อยด้วย
อาหารอร่อยไหมมึงจอยแบบอาหารจอยมึงอะคือลิ้นกูไม่ไหวแล้วมึงตอนนี้ก็คือเรือนไม้ชายน้ำฝากด้วยอยู่แถวสะพานหินแต่คนเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมคนภูเก็ตเขารู้จักอยู่แล้วมาหาอร่อยฟังกูนะไม่รู้ว่าเขาบอกว่าอะไรคอมเมนต์เขาเยอะมาก
ใช่อร่อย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  ไอ้หนอนด้วงหนอนด้วงอร่อย
ดวง
ด้วงผัดพริกเกลือจอยสุด
หอยนางรม
หอยนางรม
กินไปห้าหกฝาอร่อยมาก
ก็เมื่อกี้กินไป2 ตัวจะไป3 รอบอะ
โอ้โหมันเร่งมันเร่ง
บนเวที <laughs> ฝากด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าเอ็มลุ้นมากจริงว่าเอ็มกลัวจะเอาร้านเนี้ยไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยได้ร้านอาหารไงแต่วันนี้รู้สึกว่าเขาเกินมากศิลปินที่จะมาต่อจากเอ็มทำให้ดีนะเพราะว่าเอ็มเขาทำให้สูงมากเลย
เบอร์ใหญ่เหรอ
ขี้คุยชิบหาย
ก็อย่า มึงฟังนะเบอร์ที่สูงกว่ากูตอนนี้มีแค่ใครรู้ป่ะเบียงเซ่
โอ้โห
ไปเถอะเดี๋ยวโดนดราม่า bye bye ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะก็ฝากร้านนี้ด้วยเรือนไม้ชายคา
ชายน้ำ
ใช้น้ำแน่แน่เมาจริง
เรือนไม้ชายน้ำนะคะแล้วก็ใครจะติดต่อคอนเสิร์ตก็นี่คุณโรดเลยนะคะดูแลประมาณ10,000 กว่าศิลปินเขาก็มามั่งไม่มามั่งแล้วแต่ก็เจอเราได้เลยนะคะเขาทำหลายอย่างมึงก็ทำหลายอย่างเขาก็ด่า อยากหาผู้จัดการใหม่เหมือนกันเขาชอบด่า bye bye bye
หนีกูไม่พ้นหรอกมึง
โอ้โหเหี้ยโคตรคำสาปเลย
หนีกูไม่พ้นหรอก